ขนมจีนน้ำยาไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะคุณยายอันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ หมูน้ำตกเนื้อเปื่อยเนื้อสดหมูตุ๋นคุณยายจะกินอะไรคะ
ไก่ย่าง หนูหนู ย่ารีวิวให้ย่าเลยรีวิวมาร้อยล้านแล้ว
จริงเหรอคะคุณยายรีวิวให้หนูจริงนะ
โอ้โห
แล้วเป็นไงบ้างคะที่รีวิวไป
เก่ง ไอ้ล้อเล่น ว่ารอบนี้กูได้ตังค์เยอะแย่เลย
เอ้ยจริงป่ะแบ่งมั่งนะ
มาแล้วจ้า
ลูกชิ้นอร่อยป่ะย่า
กูเคี้ยวไม่ไหวกูอมเอา
เป็นไงน้ำซุป
โอ้โห น้ำซุปจะจ้านจังเลย หมูนุ่มมากเหมือน หมักเป็นเวลานานน่ะ อร่อยอย่างนี้ต้องมาที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวกรุงเก่าอยุธยา อยู่กองข้ามหมู่บ้านไผ่ลี่หนูใส่ถุงให้ยายหน่อยยายจะเอาไปผัดที่บ้าน
โอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
กูยังไม่ได้ค่ารีวิวเลย